ตัวแทนชุมชนแต่ละหน่วยนะครับที่ได้เตรียมไว้แล้วให้การต้อนรับท่านประธานด้วยการผูก
อยากสิฮู้แน่ว่า ที่ได้เบิ่งกาใช่เออ บุญน้องบ่เคย
ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน
เดชะองค์สมเด็จพระราชินี คำสอนแห่งศาสนา
และตามแนวทาง
และตามแนวทาง
ขอเดชะ
58 ในวันนี้ อำเภอสังขะเดิมชื่อเมืองสังขะ สร้างขึ้นเป็นเมืองพร้อมกับเมืองสุรินทร์และเมืองขุขันธ์
เทียม แบ่งการปกครองออกเป็น 21 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้นประมาณ 13,203 ชน โรงสีชุมชน ธนาคารข้าว ธนาคารหมู่บ้าน ศูนย์คัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าว กลุ่มทอเสือ
ร่วมมือนะครับการสนับสนุนงบประมาณจากทุกฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นทางขององค์การบริหารส่วนตำบลเองก็สมทบ 50,000 นะครับของจังหวัดเองก็บัญชีประเทศจีนเนี่ยเข้ามาเจอคลื่นความร้อนของบ้านเรานะครับบางจังหวัดสูงถึง 42 องศานะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นพายุ
และกลุ่มเสียงคนสุรินทร์จำนวน2ทุน ทุนละ 1,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานมอบพันธุ์ปลา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานงบ
รับแทนหน่อยพี่รับแทนหน่อยเข้าไปรับแทนเลย
ครับ
มาชิมที่รพสตกระเทียมกับหนองยาวค่ะจะมีให้บริการ
ก็มีบ้าง ญาติอยู่เมืองนอกบินอยู่ที่บ้าน ญาติ
ร้องไห้เลย 99ส่วนใหญ่ เป็นโรคอะไร